แต่ว่าแต่ว่ายังดีได้ลุงเด่นไปทางใต้ก่อนบ่ซั่นนี่โอ้หนัก น้องกินข้าวนอนบ่ได้ กินก็กินบ่ได้กินแล้วก็อ้วกเอาคืนกินแล้วอ้วกเอาคืน
นั่นแหละพอดีพอดี
สามมื้อป๊าดทีโด
คุณนายเอาของคุณนายมา ไม่ถึงมาสิบกว่าวันเอาเสื้อผ้ามาห้าสิบชุดอ่ะ
<laughs>
โอ้อันนี้แคตตาลูกมาแล้ว
ตอนนี้สิพาลุงเด่นไปลิ้นสวนทุกคนก็เลยแบบ พามาแวะอ่า ตลาดแคมทางหน่อยหนึงก่อนเนาะ
ซื้ออย่างนี้ได้เยอะไม่ได้น้ำบางที่ห่อน้ำใส่สบายดีเนาะ
บ่บ่เด้บ่มีน้ำเลย
อืมดีครับดีดี
สนใจบ่ลุงเด่น
งามเอาเนาะ
นั่นนกอย่างเขามันคือตัวใหญ่ใช่ไหม
สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้านะทุกคนเนาะมื้อนี้นี่ก็มาถึงมื้อนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน สิว่านะสิไปทั้งสวนแล้วก็สิออกไปลองซานเลยตั้งใจว่าสิมาอ่าสิอยู่พี่จนแล้วส่งจนแล้วปีใหม่ก่อนปีใหม่สากลก่อนแล้วจึงสิเดินทางไปลองซานเนาะแต่ว่า มื้อนี้ มีแขกพิเศษนะทุกคนเนาะทุกคนก็น่าจะฮู้ว่าสิแม่นไผทุกคน ตริง เพื่อบ้านทุ่งกับลุงเด่น
มาแล้วจ้าสบายดีจ้าสบายดีโอ้มาหาตัวโยยก่อนเด้อ ก่อน ก่อนงานก่อนงานดองก็เลยมาเที่ยวตั้งใจมาเที่ยวหาก่อนพ่อสบายดีพ่อสบายดีโอ้จะได้ได้ชิมถึงมือพ่อสดมาเนาะอันนั้นหายแล้วบ่นะ
แม่นบ่
ฮะ
บลูทูธอ่ะ เออ
อู้อู้ให้ถ่าย
หายละ
เออทักแค่
คันเอาอั่นบ่เพิ่นได้หายเพิ่นก็ว่าหายก็ฟึดก็ฟัดก็เลยเออบ่แม่นเจ้าดอก
อ่า เป็นยังไงพ่อหนาวบ่
เออก็
เยี่ยมจันทร์
เออหนาวหนาวหนาว
เออหนาวหนาวนี่เนาะอากาศดีนะครับ
วังนี้ยังมืดเว้ย
ขับรถมาหลายมืดแล้ว
มาวางนี้ เออวังนี้วังนี้เออวังนี้
ขับรถมาหลายมืดแล้วกำลังจะมาฮอด
เออ
ลุงเด่นเพิ่นมาแต่พูดพูดละมาแต่ใต้พูดละ
เสียงอะ
คำม่วน
อืม
ขึ้นมาเรื่อยๆมาแต่
ที่จริงว่าเที่ยงนะลุงเด่นมาเป็นเจ้าภาพอยู่นี่แหละเนาะตามที่เว้าเขาแหละแต่ว่า
เออ
เห็นลุงเด่นเว้าหรอบ่เขาเจ้าเลยมาท่วงอยู่ในคลิป
มาจังได
เว้าว่าสิบ่คือสิบ่ได้มานะ
ก็ก็บอกพูดได้พูดหรือเปล่าไม่รู้นะจำไม่ได้เหรอ ก็บอกว่า
แต่ว่าแต่ว่าเขาเจ้ามา
มาเรียกความแสดงมามาร่วมความแสดงยินดีก่อนเผื่อเผื่อว่าวันนั้นน่ะพอดีแม่ก็ก็อาจจะพูดว่าแม่ไม่กลัวแม่ไม่สบายแม่มีหมอนัดแล้วก็นัดยาวอ่ะก็เลยว่า
แมน
วันหมอนัดวันที่สิบแต่ว่าอาจจะได้นอนโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่ากลัวว่าวันที่ยี่สิบจะมาไม่ทัน
แมนแมนแมน
ก็เลยจะมาแสดงความยินดีกับตัวโยยก่อน
เขาเขาเจ้ามาคอมเมนต์มาคอมเมนต์เต็มเลยว่านะลุงเด่นว่าอาจจะบ่ได้มาว่าซั่นว่านี่
เออไม่แต่ว่ามาก่อนไง
เพิ่นสิมาแสดงความยินดีล่วงหน้าอย่างวันเนี้ยนะเพิ่นมาคอมเมนต์เต็มเลยนี่แหละปกติลุงเด่นก็สิได้มีชื่ออยู่นี่
อ่ะ อืม
ครับอันน่ะไอ้แน่ก็มีชื่ออยู่นี่
อันนี้ซองสวยมากเนาะซองงานแต่งสมัยสมัยนี้นี่หรูหราอลังเนาะอ่ะงามด้วย มาตรฐานสากลเลย
บางคนเขาเอารูปใส่
ของโรงเรียนเป็นซองจดตอนตอนงานแต่งโรงเรียนเนี่ยใส่ซองจดหมายธรรมดาแล้วแต่ว่าไปจ้างเขาปริ้นอันนั้นใบหนึ่งแล้วก็สอดใส่ในซองจดหมาย อ่าเป็นแบบโบราณเนาะ สิบกว่าปีก่อนก็เป็นซองจดหมายซองหนึ่งแล้วก็ไปปริ้นอย่างนี้แหละ
เออ บ่บูฮานดอกแต่ก่อนมันก็ทันสมัยในสมัยนั้นแล้ว
อ่า
แต่ก่อนก็ประมาณนั้นล่ะ
บอกแต่เราไปถ่าย
อืม
wedding เราเอารูปที่เราถ่าย wedding อ่ะแล้วก็เขียนตัวหนังสือใส่ใน wedding แต่ว่า ทางบ้านพี่ไม่ได้เขียนเยอะขนาดนี้ไม่ได้บอกใครเป็นอะไรแค่ว่า แต่คนนั้นกับคนนี้ จะมีงานมงคลสมรสแค่นี้แหละแต่ไม่ได้บอกว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้บอกไม่มีไม่มีบอกอย่างนั้นแต่ว่าจะที่อื่นอาจจะมีแต่บ้านผมไม่มี
แม่นอ่ะ อืม
อืม
ก็เขียนหรือว่ามีนะแต่อาจจะมีชื่อพ่อชื่อแม่แค่นั้นแหละแต่ไม่ได้เขียนแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นี่เขาก็เอาเป็นญาติแบบว่านะเป็นผู้ใหญ่ที่เขานับถือว่าซั่นซะที่ที่มาเป็นเจ้าภาพพี่เด้
อืม โอ้มี location พร้อมนี่
ใช่
ปักหมุดไว้พร้อมบ่
ใช่
แม่น
โอ้
มีแผนที่พร้อม
แผนที่ห้อง
อันที่ไหนที่ไหนนี่
แผนที่บ้านอู้
บ้านอูเด้
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ตลาดลองซาน
อ๋อ
ข้ามสะพานน่ะนะข้ามขวดน้ำซานไปไปเจอบ้านหินสอไกลไปไกลไปที่เจอบ้านโพนม่วงเป็นบ้านอูมันสิอยู่เบื้องซ้ายมือ
เออ เออ เอออยู่บ้านพลม่วงไปบันทึกสแกน คิว อาร์โค้ดได้เลย
แม่นไปบ่ถึกสแกนคิว
แม่นเพราะว่า
อาร์ code
มันจะมีคนอยู่เวียงจันทน์ที่เขาไปแล้วบางเทื่อเขาไปบ่ถึกเราเลยเอา
อ่า
คิว อาร์ code ไว้ให้เขาสแกน
มื้อ
โอ้สวยนะ
มื้อนี้นี่ก็ป๊าดที่ลุงเด่นไปแบบไปทางใต้ยามใดสิมาเนาะ <laughs> ก็อยู่แต่ว่าแต่ว่ายังดีได้ลุงเด่นไปทางใต้ก่อนบ่ซั่นมีโอ้โหหนักน้องกินข้าวนอนบ่ได้ก
เออิ
นก็กินบ่ได้กินแล้วก็อ้วกเอาคืนกินแล้วอ้วกเอาคืน
ก็นั่นแหละพอดีพอดีเพื่อนก็เสี่ยวเสี่ยวเจอเสี่ยวอยู่ที่คำม่วนเสี่ยวก็บอกไปหาคนแน่ก็เลยไปหาเพื่อน
สามมื้อ
อ่า
เห็นเห็นไปกินปลานะปลาน้ำคลองอยู่นะ
โดยอ่าไปไปหาเสี่ยวพุ่นล่ะคักอยู่ทีมงานนั่นก็บ่ธรรมดา
บ่ธรรมดาวะ
กินกันเสร็จไปนอนโรงแรมเขาทะเลาะกันอีกผัวเมียทะเลาะกันอยู่ข้างห้อง
เออ
ฮอดตีห้าพุ่นน่ะ
<laughs> บ่ได้นอน
ไม่ได้นอนเลยขับอีกมือนึงขับรถมาบอกคืนนี้จะพักโรงแรมบอกผู้ใดทะเลาะกันมีเรื่องแน่มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้สิไปยอมเด้อว่ะมันทะเลาะมาเราทะเลาะกลับเลยล่ะ
เอาแล้วเมื่อวานลุงเด่นนอนใส่
เมื่อคืนบ่
เมื่อวาน
คืนก่อนหรือว่าเมื่อคืนเมื่อคืนนะ
เมื่อคืนก่อน
คืนก่อนนอนนอนนอนปากซันนอนปากซันอีกคืนนึงแล้วเมื่อคืนนี้นอนริมโขง
อืม
เอาลุงลุงเด่นมาทางไหนเขาไปออกขมวน
ผมก็ขับรถจากเชียงรายไปออกอีสานนู่นเลยแล้ว
มันลัดทางเดียวว่าออกอีสาน
เอาก็ไป
เอาทางนครพนมพุ่นติ
ออกออกนครพนมไง
โอ้
ก็ขับจากเชียงรายไปไปอีสานไปนครไปอุดร
อืม
แล้วก็นครพนมนครพนมก็ข้ามคำนู่นเลยก็กะว่าจะอ้อมขึ้นทางเหนือไงเพราะว่าถ้ามาจากทางทางเหนือมาก็กว่าจะมาถึงนี่ก็นู่นอ่ะปีหน้าคนอีกปีหน้านู่นอีกนานไป
อันบอกคันลุงเด่นมานี่ไปบ้านอู้แล้วกะเที่ยวบ้านอู้แล้วกะมันจะลัดออกไปอนุวงศ์ได้
อืม
อ๋ออนุวงศ์แล้วกะมันมีเส้นหนึ่งที่จะลัดออกไปอ่าแขวงเสียงขวางได้ตัวที่เราไป
ว่าจะไปภูหัวโล้นหอดหรอ
ฮอด
อนุวงศ์เหรอวะ
หนาวภูเขาโล้นนะหนาวงามแฮง
แต่ว่าเป็นเป็นเมืองที่แบบว่าน่ะอยู่ในแบบเส้นทางที่ไกลแต่ว่าไปเบิดไปฮอดตัวเมืองมาถนนก็บักดีๆบักงามๆแล้วมันแบบมันอยู่ได้นะ
แต่ก็ยังอยากไปอีกเนาะ
อากาศก็หนาว
แล้วมันจะผ่านร่องแจ้งบ่
บ่บ่ผ่านคนละเส้น
ถ้าจะไปร่องแจ้งนี่ไกลบ่
ไกล
คนละเส้นงี้เนาะ
ทางนี่แบบสุดยอดเลยซุปเปอร์บอดีเลยลุงเด่น
ซุปเปอร์บอดี้ดีเขา
บ่แม่นบ่ดีธรรมดา
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าท่านไปลองแจ้งมันต้องตั้งใจไปก่อน
ต้องตั้งใจไปดี
อืมแต่บ่ก็บ่มีหยังมันบ่
แต่ก็
ก็เป็นเมืองน้อยๆแล้วก็จะมีเฮือนจะมีอัน
มันก็บ่ค่อยมีหยัง
จะมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มันเคยเกิดขึ้นหั้นนะอยู่หั่นก็คือแบบมีเฮือนท่านนายพลวังปาวที่แบบมีแท้แล้วก็
แม่
แต่ไปมีแต่ทหารในหลายนั่นบ่
แต่ว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวละ
บ่ค่อยมีแล้ว
เฮา เฮาเข้าไปเฮาเขาก็ไปเสียเงินค่าปี้เข้าชมอันเด้อเฮาเป็นนักท่องเที่ยวไปสินะ
ไปซ้อมซ้อมเบิ่งหยัง
ก็ไปเบิ่งเฮือนไปเบิ่งว่าห้องเราเคยอยู่เราเคยเก็บอาวุธไว้
อ๋อ
เฮือนเขาเคยเอาเฮลิคอปเตอร์ลงแล้วก็มันเป็นสนามบินเก่าที่แบบ แต่ก่อน
ก็น่าอยากไปดูสนามบินล่องแจ้งกันแหละ
เดี๋ยวนี้เป็นเส้นทางรถเที่ยวแต่ว่าก็กว้างเลยเนาะ
สนามบินล่องแจ้งก็เบิ่งวังเวียงแล้วก็แล้วตัว
อืมคือกันนั่นบ่
แม่น
อ๋อ
คล้ายๆกัน
ที่เขาเอาบอลลูนขึ้นนะนะ
แม่น
อ๋อ
แต่มันก็แต่มันก็สภาพมันก็ต่างกันอยู่
อืม
อืม
แล้วมันก็จะมีวัดหนึ่งที่เป็นคนไทยมาสร้าง เพราะว่าตอนนั้นเขาระดมเอาอันทหารทางไทยหรือว่าสร้างฝีมือทางประเทศไทยไปไปปลุกสร้างวัดวาอารามอยู่หั่นน่ะนะ
อืม อืม
วัดแต่สมัยเก่า
ก็อยากไปอยากไป หรือว่าถ้างั้นก็อาจจะไปภูหัวโล้นแล้วก็ไปออก ถ้าเวลาพอก็จะไปเวียดนามสักสามวันเลยถ้าเวลาไม่พอก็เข้าบ้านเลยดูก่อนว่าอยู่ได้ฮอตวันที่ใด
ๆไปเวียดนามนี่ลุงเด่นสิเข้าไปทางหัวพันวะ
บอกว่าก็จะไปนู่นแหละไปที่เราเคยไปนั่นแหละ
อ๋อไปอัน
อ่า
ไปหาน้องชายอยู่นี่
บอบอไม่ได้ไปไม่ได้ไปพุ่นไปเส้น ไปหาย
<laughs>
นั่นไปด่านนาเมียวน่ะไป ไปซำเหนือเนาะ
อ่า
นาเมียว
จะไปหาน้องชายเพิ่นเหรอวะอยู่บ้านนาเมียว
คิดว่าไปหาไอ้คำแพงซะเนาะ
อ่า
ลูกซาย
ถ้าถ้าไปนู่นก็จะไก่โพดว่าเลยลองนัดกันอาจจะนัดมาเจอที่ทำเชียงขวางอย่างนี้ก็ได้ตำจองสักหน่อย
<laughs> ว่าลุงเด่นมาแท้ได้
ลูกฮักลูกฮัก
ลูกฮักลูกฮัก
จวดมาเลยเลย
อืม
แต่ลุงเด่นยังไม่ได้ไปหนองแฮดเนาะหนองแฮดกับด้านชายแดนติดกับเวียดนามคือกันด้านสากลคือกัน
จริงๆถ้าเราไปกันเองบางทีเราไม่ค่อยเก่งภาษาเท่าไหร่เราต้องมีไกด์มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไปทางเส้นเวียดนามทางเวียดนามเหนือเนี่ยมันคุยกันรู้เรื่องอยู่
อืม
แม่นอยู่
อ่า
บ่ต้องมีใกล้ก็ได้เนาะ
คือเราไม่ต้องใช้ไกด์เองเราคุยกันรู้เรื่องเป็นอ่า
คนไตดำเนาะ
ก็ผมว่าไปเที่ยวแบบ จริงๆถ้ามีเวลาพอก็จะถึงซาปาแต่ไม่รู้จะถึงไหม ดูก่อน
อืม
แต่ว่าถ้ามาทางนี้ภาษาเราภาษาเวียดไงก็ ก็มีไกด์มีอะไร อืม
ดุงดุงอย่างเดียวใช่ป่ะ
หรือว่าลองคุยกับฝ้ายดีก่อนหรือว่าอาจจะไปไปหาพี่ก้าวพี่ก้าวต่อไม่รู้พี่ก้าวที่อันนั้นน่ะ คนคนกัมพูชาเขาติดตามมาเยอะมากเลยนะ
รอแต่
ไปถ่ายเพจไทยเนี่ยคนกัมพูชากดไลค์แบบรัวมากเลยเขาก็ดีใจเราไปเที่ยวเหมือนกันนะ
อ่า
ก็ก็น่าเที่ยวอยู่นะไอ้ที่กัมกัมพูเชียเนี่ย
อ๋อกัมพูเชียวะพี่ก้าวที่ว่าเคยเป็นเป็นใกล้ลุงเด่นนั่นหวะ
เนี่ย อ่าอ่า แกก็บอกเขาไปรอบนี้ก็ไปกางเต็นท์ไปอะไรอยู่ริมน้ำต้นเลสาบเลยแล้วก็ไปทำกับข้าว
โดนเลยซ้ำ
ถ้าไปรอบนี้ก็จะเอารถไปแล้วก็ทำกับข้าวในได้ไง
อืม
อ๋อเอารถไปได้เหรอ
อ่า
อืมสบายตัวเนี่ย
รถลาวก็น่าจะไปได้บ่เนาะ
รถเราก็ได้
เราก็ได้
แต่แต่ต้องไปข้ามด้านทางพุ่นเอาพอทางใต้พุ่นเนาะ
ต้องต้องข้ามเมืองโขง
โอ้ข้ามเมืองโขงเนาะ
ต้องข้ามเมืองโขง
แม่นได้เหรอ
เนาะ
แต่ว่าจะเอาไปไทยไม่ได้
สบายดี
นี่พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายคนสวย
เจ้าสวัสดีค่ะ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
<laughs> มาถึงแล้ว
เจ็บท้อง
<laughs> เจ็บท้องท้องบ่ดี
ท้องท้องพอดี
แต่ว่าก็ดีแล้วมันมีหมู่บ้านที่ที่กัมพูชาเนี่ยผมทำการบ้านมามันมีหมู่บ้านหนึ่งมีสามหมู่บ้านที่เขาเป็นคนลาว ที่เป็นคนเป็นคนลาวที่อยู่ใน
เออกะเขต เขตเสียงแต้งเลย
อ่าเป็น
กับบ่อนสุดประเทศลาวเตอสุดกับไปบ้านเวินคำเวินคำกับไป
อ่า
เสียงแตงเสียงแตงก็เป็นบ้านลาวหมดแหละคำว่าเสียงแตงเสียงก็แม่นอันน่ะความลาวนี่
อืมเสียงเนาะเสียงเนาะ
เออ
เสี่ยง
เสียงแต่
เนี่ยอยากไปหมู่บ้านคนลาวแล้วก็ไปอยู่ไปกินกับเขาได้เลยเพราะว่าที่ลาวที่กัมพูชาเหมือนมันเหมือนไทยใครไปพักบ้านอะไรไม่มีปัญหาไปนอนไปกางเต็นท์อะไรได้
เออ กัมพูชาอยู่แถวนั้นเขามีสวนมีสวนมากอัน
ไปกางเต็นท์
มากมังคุดมากเลยนะบักหลาย
พี่ก้าบอกไปกางเต็นท์ไปอะไรเหมือนก็เหมือนมาไทยแหละไปอยู่ไป ไปบอกเจ้าของบ้านเขาหน่อยมามาของกางเต็นท์มานอนนี่เขามันไม่ผิดกฎหมาย
น่าไปเนาะแล้วงานแล้วงานแต่งเนาะ
น่าไปเนาะ
อืม
แล้วงานแต่งก่อน
แล้วงานแต่งสิอย่างจะเฮ็ดเลย
เออ
อ่ามันมันไปได้
แม่มันต้องอยู่ในนี่
รถไปได้
ค้าแต่นี่เดี๋ยวนี้ อันนี้แล้วก็คือ
ค้าจากไหนงานเจ้าของเนี่ย
หมดปัญหาละ หมดหมดภาระซะ
ค่ะ
ค้าแต่อันนี้
ใส่คำว่าภาระ
ภาระบอกงานแต่งเจ้าของนี่ภาระจังไหน
<laughs> ภาระ แต่ละขว
หมด
งานมงคลนี่เพิ่นเพิ่น
หมด หมดเรื่องซะ
งาน
หมดเรื่องหมดราวแล้วก็หมดแบบว่าแนวอ่ะนะอันนั้นสินะเฮาก็สามารถไปนั่นไปนี่ได้
คัน คันไปบ้านไอ้องค์เลียวเลยแล้วพาลุงเดียนไปแวะตลาดคุดสามบาทก่อนไปแวะเบิ่งอัน ไปแวะเบิ่งอาหาร
เออแวะเบิดระบบตลาดตัวข้างทางกับแวะตลาดคุดสมบัติกับแวะ
แต่ตลาดคุดสามบาทน่าลุงเดียนน่าจะทายทายเพศ
อืม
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 โอเคเก้าสิบ
ตอนนี้เราจะไปไหนก่อนนะ
ไปพาบ้านไอ้องค์เลียวไปอ่างน้ำงึม
อืม
อ่างน้ำงึม
อืม
อ๋อ
สวยนะถ้าอ่างน้ำเงินเหมือน
ไปแถวนั้นมันจะมีคาสิโน
ซื้อโดรนใหม่แล้วบ่
<laughs> ฮะ
รถประจอย
ซื้อโดรนใหม่หรือยัง
โดดมายังป้า
ยัง
อืม
คันมีโดดนี่งามเลยหั่น
สุดยอดเลยถ้ามีโดน
มีแต่ไม่ได้เอามานำ
เออ
เงินออกมา
บินมาได้แล้ว
น้องกะอันนี้โดนกะแล้วงานแต่งก่อนซะ
บินบ่ได้ บ่อยากอยากไปเอาโตอันรุ่นมันดีๆหน่อยนึงแล้วไปเฮ็ดให้มันถูกตามกฎหมายหั่นนะ
เอาธรรมดาพอละ
เดี๋ยวจะมีแนวป้ายยาอยู่ตอนนี้น้องฟิงไปได้แล้วนะ
ก็
โอ้เห็นแล้วอันที่อันน้อยๆให้ตัวเออ
แม่ แม่
ไม่อยาก
ทักดี
คักบ่
คักเด้โดยคักแน่
เป็นอย่าง
สั่งแล้วตอนนี้แต่มันยังไม่มีของไอ้
กล้องอีหยังวะดี
ดี เจไอ
เจไอ วะ
ดี เจ ไอ
อ๋อ
Pocket
Pocket สามอะ
เออเพื่อนพี่เอามาป้ายยาพี่ก็
อืม ฟิงเอาแล้ววะ
ฟิงซื้อแล้ว
ฟิงเอาก่อนเลย
แม่ส่งมาให้ดูฟิงซื้อแล้ว
ว้า ว้าโถ
ฟิงจัดไปเรียบร้อยละ
ไปฝ่ายกันซิละ
ลูกตัวเล็กนี่สั่งอยู่
มันไม่มีมันไม่มีขายมันต้องจอง
โอ
ต้องสั่ง้
ต้องสั่งก่อน
รอ
ต้องสั่งรอ
แล้วแล้วตอนเย็นเราเข้าไปสวนเหรอ
ไปเลยเหรอบ่
ไปเลยก็ได้เด้
อ่า
ไปเลยเลยนี่
อืม
แต่ว่าบ้านนั้นไกลส่วนไปไกลส่วนไปประมาณยี่สิบโลแต่ว่าทางมันก็ดีแต่ว่า
แม่นบ้านไอ้ยงเลี้ยวไก่ไปอีก
เราจะไปสวนก่อนหรือจะไปนู่นก่อน
ไปสวนก่อนก็ได้
อืม
เนาะไปอย่าไปเบิ่งแคมเบิ่งหยังเฮากันว่าเฮาสิมีถึงอะไรจังไปต่อก็ได้
อืม
แม่น
นะ
แล้วกลับมานอนสวน กลางคืน
บ่จ้ะ เลยนอนสวนก็ได้เด้ ได้บรรยากาศ
ได้ปะ
บอกถ้ามันไม่นอนสวนก็ไปนอนบ้านก็ได้ไปนอนโรงแรมก็ได้แล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหนลองดู
มันมันไกลกลับมา
ไกล
อืม
แต่แถวนั้นก็มีบ้านพักอยู่ตัว
บ่ฮู้คือกัน
มีเต็ม
เนาะเต็มมาเนาะแถวนั้นเนาะ
หน้าบ้านหน้าบ้านตุฟันก็มี
แม่นน่ะ
อืม
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนถ้าเราสนุกเราก็นอน
แม่นแม่นแม่น
อืม
เต็นท์เลย
แต่ว่านอนบ้านไอ้วงเดียวกับคัก
อ่า
ได้
แม่นอยู่ไปเบิ่งไปเบิ่งกันไป
เออไป
ไปไปเดินทางกัน
ไป
เอาสิเอาอย่างมันจัดแจงอย่างใส่บ่
ไหม อันยัง
ลุงเด่นมันสิจัดแจงอย่างใส่ดิ
ใช่ไหน
เอาก่อน
มาไปหมายถึงรถนะ
ปาดทีโด
คุณนายเอาของคุณนายมา ไม่ถึงมาสิบกว่าวันเอาเสื้อผ้ามาห้าสิบชุดอ่ะ
เครื่
<laughs>
เอา
องเครื่องหอกเครื่องเรื่อง
อันนี้แคนตาลูปมาแต่จังหวัดพะเยาเนี่ยพ่อแซ่บแซ่บหอมดี
ว้า
ซิมเลยเดอร์เน่าหล่อน
เก็บนิดหน่อยเนาะ
หอม
ตอนนึง
อืม
หอม
มันเริ่ม
เอาเอา
หอมหวาน
ดี
ว้า
ปอกเลยซะสันน้องก็ยากคือกัน
ลองชิมดูมาดูสีสีสวยมาก
ให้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 อู่เลือกที่มันอันนี้ก่อนมันช้ำแล้วมันกระแทกมา
อืม
นี่ส้มส้มป่า
โรงเรียนเฮ็ด
บอซื้อมาน้ำของอันนี้ก็ส้มงัว ส้มอันนี้ส้มป่าเชียงขวางด้วย
ปาโท
คนเชียงขวางมาขายอยู่ที่ บริคำไซ
แม่นเนาะ
อืม อ่ะพอนี้ป่าส้มนมเนาะ
จ้า
ขอส้มต้องกินสุก
ส้มป่า
ขอบใจขอบใจ
อ่า ประมาณนี้เนาะ
โอ้ไปไปไปปอกอันนี้ซีมึงดูเขาอยากกินมากอันนี้
น้ำเย็น มามาชิมดูแซ่บ
ไปไปลองลองปอกมันก่อนไป เป็นยังไงจึงว่ากัน
มีแบบหอมกับแบบ
นี่ อันนี้ของฝากลุงเด่นเอามาให้พ่อ
สดมากสุดแหละ
โอ้ มักสูดเลยนะนี่
ที่บ่
เอามาเอามาซีมก่อนเลย อันนี้นำ
อันแก้มเนี่ยกินได้ปะนี่
สิบ่ได้
บ่ได้ว่าว่าพี่ที่บอกให้กิน
หอมหวานดิ
นี่เอามึงดูแกะมึงดู
เอ
ปลาน้ำโขงเลยป่ะ ลุงเด่น
แต่ว่าไอ้อันนั้นเนาะไอ้ที่อยู่ในตองน่ะแซ่บ อันนี้เป็นเป็น
อูพี่ขอถุงใส่
มันเป็นอะไร
หัวไป
ได้ไหม
เนี่ยผมมันคือว่าดิบๆเลยพ่อ
อันนี้ต้องเอาไปทอดมั้ง
มันยังบ่เป็นเธอว่าพอ
บอกเป็นเดี๋ยวเขาบอกว่าอีกสองมือนะ
มันยังใหม่ๆอยู่
ผมบอก
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเค็ม
พอเฮ็ดเข้มมันท่าน
เข้มบ่
เขาเฮ็ด
ได้สมมาเลย
คันว่าคันคันคันว่าเค็มแล้วมันนานนานเป็น
อ๋อ
อืมมันมะนาวพร้อม
เออ
เขาก็เกือบอ๋อขายข้างทางเนาะเขาเขาญาติว่า
มีบ่ เอาหมากนี่ไปปลูกบ่เอาไปเพาะปลูกไปว่าน
อืม ปลูกกระบอกขึ้นที่
คือ
อืม
เออเอาเอาให้พ่อเบิ่ง
หอมหวานมาก
คักบ่ คันว่าเอาไปปั่นเอาเฮ็ดน้ำปั่นคือสิแซ่บเนาะ
หอมแล้ว
น้ำแคนตาลูปอ่ะหวานมาก
เนาะ น้องเห็นน้องก็โอ้เป็นตายากเลย <laughs> แวะกินก่อน
แต่ยุ้ยนี่บอกว่าตอนตอนกินข้าวไปแล้ว
คนละสายพันธุ์นะนี่คนละสีนะ
แม่นเหรอ
เกือบตายเล่นบ่อู
เออห้องโอยโอยอยู่
เป็นยัง
หิวข้าวแห้ง
อันนี้สีส้มเลย
หิวข้าวก็กินบ่ได้เฮ็ดของกินให้กินก็ฮากออก
พันพันมันตั้งซ้ำนี่บ่หรือว่าไม่ได้
โดยพ่อ
มันถึงมันลูกเล็กเหรอ
เออ
มัน
มันคือว่ามันก็มันซ้ำกันหมด
มันก็ บอบอมันกัดยังไงก็นี่จะน้อยแล้วแต่
เออมันบ่งามเลยนะ
หอมหวานเด้อ
อืม
เอาให้พ่อซิมนะ
อืม
พ่อ
อืมอืมเอาขอโทษเอาขอบใจ
อันนี้มาจากพะเยาน่ะจังหวัดพะเยา
แต่มันหวานบ่มันสิมีสองอย่าง
อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา
หวานบ่อูบ่หวาน
หวานเนาะ
เมื่อวานไปเลยหวาน
หอม
หวาน
ไปละ
เขาว่ามันมีแบบหวานกับบ่หวานอันนึงสีหอม
อ้วนเลยกินง่าย
บ่หวานโพดเนาะอูเนาะ
อืม
เริ่มอยากซิมตัวเหลืองแล้วบางทีมันหวาน
อันนี้สีส้ม
สีส้มเนาะเอาสีเหลืองหมดเลย
หอม
มันยังไม่สุกดีนี่มันยังแข็งไปเลยนี่
หอมหอม
เนาะ เอาจิ้มแน่
ไปกัมพูเชียกลับคือกลับไว้เด้
มันค่าใช้จ่ายมันสูงเลยพ่อ
โอ
ค่าไกด์
วันละสองพันห้าพัน
้
ค่าไกด์วันละสอง
วันละสามพันค่าโรงค่าโรงแรม
ขอบคุณครับ
ค่าโรงแรมค่าไกด์อย่างเดียววันละสามพันไปสามหมื่นกับหมื่นหนึ่งละ
อุ้ยแต่คนดูดีมากเลยนะตัวอยู่
อืมอะไร
เนาะ
และรสชาติที่ต้องการ
พี่ลงทุน
ไปสามหมื่นกับหมื่น ไปก็วันละสามพันบาทไหมบรวมค่ากินบรวมค่ากินให้เด้
อันนี้หวานปะ
กินสามมื้อก็ต่างหากเลยเหมาเรืออีก
มันยังแข็งอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม
เงาเฮ้ย
เขาว่าเขาว่าเป็นเงินดอลลาร์เบิดไหม
เออเงินดอลลาร์เมื่อเวียดอะเออน่ะกัมกัมพูเชีย
อ่า ใช้เงินดอลลาร์อย่างเดียวอ่ะค่านี่ก็ห้าสิบดอลลาร์สามสิบ
เออ
อืม
เออเอาเงินดอลลาร์เมื่อ
ดอลลาร์อยู่นะ
แซ่บคักอะไร
อืมไม่แซ่บ
เคยไปเที่ยวแล้วเธอนึงไปฮอดอันน่ะ วัดไม่ใช่สะวัดอังกอร์วัดน่ะ
ครับ
อ๋อวัดอันนั้นบอก
อืม
ก็วัดแซ่บบ่
อ่ะ
ให้พ่อนะให้พ่อนะ
เอาให้พ่อหน่อย
พอบ่มักปานใด
เอา
พอเป็นบ่
เบิ้งเขาบ่มักอ่ะซีมือดู
ซีมึงซีมึง
พอเป็นเบาหวานขึ้นบ่ได้
<laughs> กินกินโดนๆกินเถอะ
อืม
หอมหวานเนาะ
อันนี้แม่นปะเขาเออแสดงว่าอัน
หอมหวาน
คือ
ป้านว่าป้านอันหอมหอมไม่ได้เลย
เออหอมแมงดาเลยว่ะ
อืม
อืม
หอม
หอมหอมปานหอม
หอมเหมือนน้ำหอมเลยเนาะ
ปานหอมมากเลย
งาน
เอออันนี้จะอร่อยแล้วเนี่ยสุกแล้วเนี่ย
อืม แช่แช่เย็นนะ สุดๆเนี่ย
เอาเอาเม็ดไว้ให้พ่อตากแห้ง
ทรงคักอยู่เนาะ
ลองไปวัน
นำกดรถเจียงไฮ้ไปแล้วทุกคนเนาะนี่ ตอนนี้นี่เฮาว่าสิพาลุงเด่นไปแวะตลาดลาวหน่อยหนึงทุกคนเพื่อสิไปซื้อวัตถุดิบเนาะมาเกียมเกียม เกียมโตไว้ทุกคนเนาะ เกียมเป็นลุย ตอนนี้สิพาลุงเด่นไปลิ้นสวนทุกคนก็เลยแบบพามาแวะอ่าตลาดเขียมทางหน่อยหนึงก่อนเนาะ นี่
สดๆเลยสบายดีสดๆเลย
แมงดาวอะ
แมงดาเป็นปิ่นเลยไหม
บ่ฮู้ว่าสิเอาหยังฮู้นี่ก็เลยแบบลงมาแวะก่อนหน่อยหนึง
เบิ่งไงตลาดบ้านๆนี้น่าสนใจ ไก่บ้านไก่ลาด
<laughs> ว่า ว่าสิอู้ว่าอยากพาไปตลาดตัวนั้นแต่ว่าน้องมาแวะตัวนี้นิดนึงก่อนซะ
นี่มะพร้าวที่นั่นตรงนี้เนาะ ข้าวขาว นี่อย่างนี้บอกแควนบอกเขานี่
เบิ่งก่อนว่าสิเอาอย่างดี
บอกแคนโอ้ที่นี่ก็มีบอกแคนขายนะ
แคนสดเลยตัวนี้
แคนสด
สดใหม่ๆ
อืม
กินกับลาบ
บ่เคยเห็นมาแคนสดจักเทื่อ
เอา
อืมมาพันแห้งเด้
ไปอยู่ในมา
แต่ละเทื่อกินแต่ตัวแห้งเด้
ตากแห้งเลย
เธอแม่ไปทำนี่ฝ้ายเอาน้ำอ้อยไปตำใส่ได้ไหม ตำใส่เมี่ยงอ่ะ
ปลานี่ก็มี
น้ำอ้อย
บอกข้าว
ได้ไส้ป่ะไอ้ฝ้าย
บอกข้าวเท่าไหร่นะ
ได้ไส้ป่ะ
แล้วเบิกบอกข้าวไว้นะ ข้าวที่เป็นข้าวนี่เบิกบอกข้าวนะ จ้า
แมงดาหลายเนาะปกติเครื่องหลายวันนี้คือว่าเครื่องหน่อยเนาะ แม่นเหรอ
อื่นบ่
ปกติไก่ไปไก่มาเด้คนเต็ม
สิบพัน
ข้าวอย่างนี้บอกข้าวไฟบ่นี่ โอ้งามเลย
หน่วยงามนี่เนาะ
น้อยน้อยเท่าไหร่ โอ้น้อยสามสี่สี่บาทมั้งนะ อันนี้ล่ะ
สามพันไปเลย
อันนี้อันนี้คือสีอย่างครับ
สีมะพร้าว สีมะพร้าวเนี่ยข้าวบ้านเขา
โอ้มีหลายสีเลย
ธรรมดาแล้วนั่นต้องเผาไฟเนาะ
อันนี้แปลกดีนะสีเนี่ย
เออสีนี้หอมไหมเนี่ย
ส้ม
คือคือแต่มันสีอ่อนแล้วคือแต่สีส้มนี่แหละ <laughs> น้ำ
ข้าวลาวนี่นูละสามพันนู่นเองตัวเองมันบ่
อยู่หลังนี้มีผักให้ไก่บ่ฮึหาเก็บผัก
แมน
มี
ให้ไก่ก่อน
บ้านของทาง
พักอย่างเกาะ
ฮะ
พักอย่างเกาะ
อยู่ตลาดอันตัวนั้น
ผักไข่ไก่
ให้ไก่ พักอย่าง
ไข่ไก่ที่อันเอาไปแกงแกงใส่อันมาพ่อ
ให้ไก่
ผมมานะ
คมๆนะ
บ้านอูมีปะ
ผมมันปะ
บ้านอู้อยู่กลางนาคุณแหล้วแต่ว่าหัวซิมีบ่
เออนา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 
<laughs>
นี่นะฮะเจ้าหน่อยบอกว่าให้น้องอูพาไปหาปลาด้วยต้นกล้วยอะไรอย่างงี้ไหมอะไรนะ
เออเออ
เออร้านโคอ่ะ
ลันโคไปบ่
เออเออ
ไอแน่ไป
ไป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 
ไม่อย่างว่าอู้หาหาไอแน่ไปไอแน่งงงงแล้ว เอฟ ซี ก็แบบตามมาเลยแบบว่าเอาแบกต้น
บอกอันนี้ เอฟ ซี บอกนะผมไม่ได้ดูคลิปนะแต่ว่า
เออ
น่าฮักจักหน่อยนะบอกผมเคยมีหมู่บ้านเข้าไปในนี้ด้วยเหรอเนี่ย
มี
มี
เออไปเอาไปมอนบ่
เป็นน้ำเงื่อมมันนี่นะ
เออ
แม่นติดแค่น้ำงืมหมด
นี่แค่น้ำเงื่อมมันเลย
อันนี้เป็นตลาดน้อยๆแคมทางเนาะทุกคนเนาะตลาดอ่า ที่จะแวะทางไปสวนแต่ว่า
เอ๊ะนอนนี่ไป
มาแวะเบิ่งว่าสิเป็นหยังเป็นตาเอาเนาะแต่ว่า ก็บ่ฮู้สิเอาหยังเนาะเบิ่งนี่
ดูเท่าไหร่นี่ โอ้ถุงรอดตาย
โอ้ สองร้อย สองร้อยพอดี
เออ
<laughs> ช่วงนี้นี่มีหมักเกี้ยงหมักเกี้ยงเป็นหมักเกี้ยงวังเวียงหมักฮุงหมักหยังโอ้ตามฤดูเลยทุกคนที่เขาเจ้ามาขาย
นี่นี่อันนี้ถ้าถ้าไปก่อแคมปิ้งนี่หมกไฟแซ่บ
เนาะ
นี่แกงนอนกันสิแซ่บกว่าว่าน้องอูนี่
แม่แกงลงไป
แต่นอนนี่ถือกว่านอนนั่นเด้
งอผมนะ
อันนี้มัดห้าพันจะนานผม
อืม
เอาแม่นอนไล่
อันนี้ว่าสิบอกแกงให้ยานาง
ก็ละไม่อยากแกงอยู่ทางแกงนะเขาเขาอันนี้เขากับโบใส่
อันนี้มัดนึง
แกงไส้ก็ได้อูเป็นหยังดอก อย่านางใส่รถเอา
ไปเท่าเด้อ
เอาอย่านางใส่น้ำอู
ใส่ไหม
เอาลองเบิ่ง
แกงสูตรเจ้าน่ะเออ
ก็อยากแกงสุดๆเลย
เฮ็ดสูตรเจ้ารถ
ไปเท่าเด้อก่อนไปเท่า
แล้วจึงไปตองเอา
งามงามเนาะ
เนี่ยก็สิบค่ะ
ใส่อีกบ่ใส่อีกบ่
นางล้ม
เฮ็ดอันนี้ไปใส่แกงนอนนำก็คักอยู่เด้นี่
อันนี้เฮ็ดนางลมบ่
แม่น
นี่
ดอกจุ่ม
อันนั้นกินกับลาบงัวน่ะ
อืม
ดอก
โอ้ดอกแคนน่ะ
จานละสิบสองอันสิบห้าก็ได้
โอเค
เอาปลามาก็
ปกติแบบเครื่องต้องเต็มนี่เป็นของป่าของอย่างที่เขาเจ้าหามาได้เนาะแต่ว่ามื้อนี้นี่
มะพร้าวที่นี่ขายลูกละ
บ่หลาย
มะพร้าวลูกมะพร้าวที่เราลูกละสี่สิบเลยเหรอตัวเอง
แพงแน่ของไทย
ประมาณนั้นล่ะ
โอ้เอาคือมาปลูกกับข้าวไป
ปลูกก็ได้แต่มันบ่ทันใหญ่ <laughs> น้ำบ่พออยู่นี่แหละอุกอังน้ำอยู่นี่ อืม
เบิ่งมาเด้อ
สนใจบ่หงหง
กินแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแพ้ป่ะนี่ไป
อ๋อ เป็นตาขี้ย้านเพลงเนาะ เพลงเป็นตาย้านขนาดไป
นี่ไหม
เด้ไปคมๆไปดิ
งามคักงามเนี่ย
<laughs>
งามแท้
อืม
ไปถามพันเพชรนกบอก
โอ้เพลงไทยตัวนี้ ไปมุ่งหน้าต่อไปทุกคนจน อ่าหนึ่งโมงตอนสวยแล้วทุกคนยังบ่ได้กินข้าวเช้าเอ้ยยังบ่ได้กินข้าวปานนี้เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบหิวๆแล้วบ่อุคำ
หิว
หิวแฮงบ่ เริ่มโมโหบ่
โอ้
โมโหหยัง
โหหิว
แม่นว่ะแล้วไปซะนะ ตอนนี้เดินทางไปว่าสิพาลุงเด่นไปแวะตลาดขุดสำบาทอีกรอบนึงแล้วก็จึงสิฮอดสวนทุกคนตามสไตล์เนาะแวะต้องแวะตลาดขุดสำบาททุกคน ข้ามต่างจังหวัดเอ้ยฝ่าย
ซื้ออยู่ใน
สวน
ไปเบิ่งดูตลาดเขาเรียกตลาดอะไรน้องอูนี่
ตลาด
ฮะ
ขุดสามบาท
พุด ครุฑ
ขุดนี่แหละ เอาอันนะแบบ
อ่า
จกแบบจอบจอบจอบนี่นะ
อ๋อพุด
ขุดสามบาท
มันเป็นยังไงเนาะมันอยู่บนลึกมันอยู่บนลึกมันอยู่บนลึกว่ะ
ขุดสามที่ โอ้โหกัน
แสดงว่าอยู่บนลึกแล้ว
<laughs>
ถ้าอยู่ลึกๆนี่พุดสี่บาทห้าบาทเลย
แมนอยู่ เลยมาแวะในหนึ่งนะทุกคนเน้องมื้อนี้ มาแวะอันนะตลาดนี้นิดนึง บ่ฮู้ว่า อู อู ตั้งใจสิมาซื้อหยังแหน่
เดี๋ยวจะซื้อหน่อส้ม
ฮะ
เราจะซื้อหน่อส้มขวด
ซื้อหน่อส้มนี่
เออ
โอ้ยดีเอามาแต่เฮือนเด้เนาะบอกไกลๆหน่อส้มมัน
ไม่
หน่อส้มพระอาจารย์
ว่าเขาทำเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเอออย่างเงี้ยฮะมันเป็นเออแกงใส่ปลามีปลาเดี๋ยว
อย่างเงี้ยนะคะ
แม่นวะ แล้วหน่อส้มพระอาจารย์เด้จากสกลนครนี่
โอ้วะ ใหญ่ดีเว้ย
โอ้ครับ
<laughs> ใหญ่มาก
เข้าดาวคนเดียว
ทำยังไงไม่ให้เหงา
ฮะ
<laughs>
มันมีมันมีร้านอาหารที่ลาวร้านหนึ่งเขาซื้อนี่ไปแล้วเขาผ่าแล้วเอากระดาษฟอยล์วางแล้วเป็นวงกลมแล้วเอาหมู
เห็น
อ่า
ฮูละห้านใด อยู่สีหอมแม่นบ่
ไม่รู้เห็นในคลิป
อยู่สีหอมหั่นล่ะ โอ้อยู่นี่มีอันนั้นคนใดลุงเด่น
นะ
ของป้าก็มีอยู่เด้
นี่เนาะ
มีหยัง
มีบุ้งว่ะ
โอ้ ยางกับแก้ โอ้ยเนาะเนาะเนาะ
น้องวัวน้องควายเหรอ
โอ้ไก่มันก็เฮ็ดน่ากินน่ากินนะเบิ่งเนี่ย
อยู่หุ่นบ่เฮ็ดอันนี้ว่ะอยู่หุ่น
ไข่มันแหม่ตัวไปต้มแซ่บเลยนี่ต้มส้มไข่
ไข่หยัง
ไข่มันพันห้าสิบอ่ะ
ไก่
อืมไข่ไก่เนาะ
อันนี้นี่ว่ะ
อืม
เลย
ต้มยำพวงไข่เนาะ
ตอนแรกพวกเราเครื่องมันยังสีไหลเนาะ
บ่ซ้ำนี่เลยแหละ
ไม่นะ
ต้มนี่
โตนี่เห็นหรอวะ
เป็นยัง เออกับ
อืมตัวน้อยแท้
น้องควายเออน้องงัวตัวนี้อันนั้นน้องควาย
น้อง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 โลเท่าไหร่น้อง
โลแสนเจ็ด
เฮ้ยฝ่ายตัวนั้นใหญ่ขึ้นไอ้ฝ่าย
อันนี้น้องควายดำ
โลกอย่างเขาตัวใหญ่ดีเนาะ
ใส่จากลูก
ตัวนั้นใหญ่ขึ้นเนาะบัดย่านบัดย่านละย่านบ้งเนาะ โอ้โห งูหรอบ่ย่าน
ซื้ออย่างนี้ได้เยอะนะไม่ได้น้ำบางที่ห่อน้ำใส่บักไล่หนึ่งแล้ว
บ่บ่ดิบ่มีน้ำเลย
อืมดีครับอยู่ดีอยู่
ดิ
สนใจบ่ลุงเด่น
อันนี้งูอะไรเนี่ย
งาม
งูสิงนะ
เอาเนาะ
งูสิงทอง
อันนั้นนกเนี่ยเขามันคือตัวใหญ่ใช่ไหม
นกเป้า
โอ้นี่บอกนกเป้า
นอนกอดนกเป่า
มันขนมันเขียวๆวะ
ขนมันสีหยัง
เขียววะ เป็นยังไงตัวแท้นี่บอกโอ้ตัวใหญ่เนาะเขาไม่ใช่จังไหนเอาแล้วมันมัน
ใส่ด่างเหรอ
ใส่ด่าง
ต่อเอาจะต่อ
ไม่นกเขาไม่นกเขาเนาะ
เออบ่แม่นคือนกเขา
นกเป้า
พวกมันก็บ่ได้ออก
เห็นได้ตลอดนะนกอันนี้คือว่ามีตลอดใช่ปะ
แพงบ่ครับนี่
อาเขา ตั้งสองตัวแสนห้า
สองตัวแสนห้าโอ้ตัวใหญ่ได้ซ้ำไก่อยู่เนอะ
แล้วตัวนั้นสองแสน
อืม
นี่
อันนี้ใครยัง
งู
โอ้ย
ใกล้ๆหาบ่
จะสิเอาอย่างดีเนาะ
ผมเบิ่งกันเด้อ
เอาเอาใส่เนาะ น้องงูน้องควายดัก
นี่เป็นตุ้งนี่ขนาด
ยังหมาได้เลย
งัวก็มีควายก็มี
อันนั้นห้าสิบนำเนาะ
จักสิเอาจังไดดีมื้อนี้
เอาสองท่านเอาเก้าสิบนะ
เบิ่งก่อนเนาะ
แซ่บและไข่
แล้วกินกับมีอะไรได้เบิ่งเบิ่งอย่างที่ถึงใจก่อน
เพื่อมื้ออื่นจึงมาเบิ่งอีกเทื่อนึงก็ได้ลุงเด่นเพราะว่าสวน
มันก็มาที่นี่บ่
สวนอยู่ใกล้ๆนี่ละ
ส่วนตัวอยู่ใกล้นี่เลยบ่
แม่นคันว่าอันน่ะเว้าเรื่องน้องงัวมีหยังคันว่าเฮา ย้านมันบ่คักมื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นเฮาสิไปพุ่นเฮาจึงมาแวะเอาก็ได้
ไปไหนมื้อนี้เขาจะไปไหนไปล่องซานบ่
บ่ไปภูเก้านาง
อ๋อ
ปืนขายหมดก็บ่มี
โอ้ยมีตลอดคนมาเท่าไหร่ก็มี <laughs> สองห้านนี่นะ
นี่จังไหนเต็มถังอยู่
เออสองห้านนี่มีตลอดบ่ต้องย้าน <laughs>
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับนี่
อันนั้นตัวละแสนสาว
สาว
ตัวแสนซาวนะ ก็ได้ขายดีอยู่ได้เนาะ
เอาไปปล่อยไหม
หึ
ซื้อไปปล่อยอื้อ
โอ้ยปล่อยปล่อยในท้องคือสิ
โซกเด้ หักมันตุยเออในทองกระแซบเนาะงูยามนี้มันมัน มันมัน
<laughs> ปล่อยก็ได้กินก็ดี
โอ้ยได้ปลาก็ได้บุญละ
จะปล่อยในป่าก็ได้จะปล่อยในป่าก็ได้แล้วแต่ว่าจะ
เออ
ปล่อยในปาก
ปล่อย
นั่นล่ะบ่
ก็ได้บุญปล่อยในทองกระแซบมัน
แนวใดก็ดี
มันมันงู
โอ้นกเป้าอ่ะนกเป้านี่ครับผมเคยเห็นเลยแหละ
แซ่บ
ตอนตอนนั้นเคยตอนอยู่ไทยเคยซื้อปืนปืนมีใบนะเขาบอกไปพอบึ้งนกเป้าแหละเป็นดังอยู่สามมือพ่อจักตู่
<laughs> โปะเที่ยวไปน้ำมันน่ะนะไอ้ฝ้ายเห็นปะ
บออันนั้นไปอีกมองหนึ่ง ไปเป็นนำหานกนี่แหละ
โดยไปทำไม่
สามวันอ่ะไม่เจอไม่เจอเป็นแต่เงามันเลยยังไงไม่รู้
ฮักไม่ฮักกันไม่ซื้อดอก ซื้อมือจ้างไปจ้างกับพวกไปแล้ว
เออ
เนี่ยม่วนนี่เนาะของกินเนาะ
อืม
คนไทยเหรอเนี่ย
โดย
แม่นเพิ่นเป็นคนไทย
เออมาเมียลาวแล้วลืมความลาวแล้ววันนี้เรา
<laughs> เมียคนกับคนไทยคือกัน
เรียนคนไทย
แม่น
พากันเว้าไทยชอบแล้ววันนี้
<laughs> เออเพิ่นเป็นไทยแต่เพิ่นไทยอีสาน <laughs> โดยแม่น
ใกล้กันเมาน้ำกันเราคือกัน
<laughs>
โอ้นกป้อม โอ้บักขามป้อม เดี๋ยวไปซื้อหนอนให้
เฮาผัดอันน่ะซื้ออันไหนเฮาก็ซื้อเบิดแล้วเนาะลุงเด่นเนาะ
นะ
ว่าสิมาแวะอันน่ะเบิ่งเนื้อเบิ่งซี้น
อ๋อ มันไม่มีที่แช่แล้วซื้อไปเยอะแต่มันเต็มหมดแล้วตู้แช่ผมเต็ม
เนาะ โอเคไปซั่นเฮาไประบายแล้วมื้ออื่นจึงมาเอาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมมาดูหนอนนี่กันนะ นี่เดี๋ยวน้องอูไปแกงด้วยน้องอูหนึ่งที่เนาะแซ่บเนาะ
แม่แล้ว
เออเนี่ย
นออะไร
สาวพัน
บอกอี
สับปะรดสับปะรดป่า
หึ
ชิมไหม กินได้เลยเจ้แม่
บ่บ่บ่ได้เอาปัวตับเขาเจ้า
โอ้ย
เป็นยา
เอาไปฟันตากแดดแล้วเขาเจ้าไปต้มกินแซ่บ
เออ
อย่าปวดตับ
ไล่พิษ
โรคตับบ่เออ
มันดีอยู่
บำรุงตับบ่ลุงเด่น
ตับเราทำไรมาโดน
<laughs>
ถ้าว่านั่นละเอา
ทำลายเองแล้วก็บำรุงเองเหรอ
ทำลายนะมัน มีทั้งกันทั้งแช่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวที่เธอหน่อคนเมื่อกี้พี่เห็นตรงไหนวะเธอ
<laughs>
เนี่ยอยากได้ที่มันเป็น
มาเลาะตลาดคุณสมบัติถือว่าใกล้สิ ฮอดสวนแล้วทุกคนเนาะใกล้สิฮอดสวนละมาแวะ
โอ้ไก่แล้วตัว
เบิ่งว่าสิซื้อหยังจักอย่างโอ้ไก่ไก่
ส่วนตัว ฮะ ไก่อยู่นี่เนาะ
น้องก็มันไก่ รู้สึกอันนั้นรู้สึกขี้คร้านเที่ยวแล้วนี่นะ
ไก่ตัวสีเหลืออยู่บ่ล่ะ
ฮะ
รู้สึกสิอยากขายแล้วบ่
<laughs> ขายที่แล้วซื้อใหม่ ขายที่แล้วซื้อรถว่ะลุงเด่น เนาะคืออยู่เนาะ
ไม่ไม่นี่ก็ขยันเนาะมาซื้อมือเลย
อันนี้เฮ็ดเองบอก
แมน
ขายจั่งใด
อันหนึ่งสองพันอันนี้ใส่มะพร้าวถั่วเหลืองในงา
โอ้
ซิมซิมซิม
นี่นี่เขาเอาใบ
ไปสลี
ใบข้าวสาลี
อันนี้ค่ะ เอาเอาเอาเนี่ย สองพัน ลูกละเท่าไหร่ก่อนสองพัน
ลูกหนึ่งสองพัน
อ่ะนี่ทุกคนเดี๋ยวเราสิเดินทางต่อไปแล้วนะทุกคนเนาะก็คิดว่าอีกแป๊บหนึ่งก็สิฮอดสวนแล้วทุกคนมีแต่ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามในช่องโต่ยโย่ยสองล้อพาเลาะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้
สตรอเบอรี่สวยมากเลย ของของคนลาวเลยบอกครับเนี่ย
อ
บอบอ
แม่ค่ะ